สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่เล็กมาอีกแล้วเนาะ วันนี้แม่เล็กมาทำเมนู ซี่โครงหมูอบซอสนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าวันนี้ แม่เล็กจะทำแบบไหนนะคะ รับรองได้นะคะว่าเด็กๆชอบแน่นอนค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ แล้วก็ตำ ต่อด้วยรากผักชีนะคะ รากใหญ่มาก ค่ะ หลังจากที่เราโขลกสามเกลอเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาหมักนะคะ กับหมูนะคะ ตรงนี้เลย ซอสหอยนางรมนะคะ ซอสหอยนางรมนี่เล็กจะใส่สองช้อนเนาะ สองช้อนโต๊ะ นะ ซีอิ๊วขาวนะคะ สามช้อนโต๊ะเนาะ ถ้าคนไหนบ้านไหนไม่ชอบทานเค็มก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ แต่แม่เล็กใช้สามประมาณ สามก็เริ่มขยำเลยค่ะ แต่ก็ล้างมือให้สะอาดแล้วกันนะคะ อืม หลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปหมักในตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เราก็มาตั้งหม้อนะคะ แล้วก็เปิดไฟเลยค่ะ เราจะใช้หม้อใหญ่หน่อยเนาะ มันจะได้คลุกได้มัน แล้วก็ใส่น้ำมันไปสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันพืชค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็เอา ที่เราหมักไปเมื่อกี้นะคะ มาลงเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำไปหนึ่งลิตรนะคะ เล็กจะใส่ ซีอิ๊วดำนะคะ ประมาณสักสองช้อนชา เนาะ ให้มันเป็นสร้างสีสันนะคะ ทำให้สีมันน่าทานนะคะซีอิ๊วขาวเอ้ยซีอิ๊วดำนะคะ ปิดฝาตุ๋นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ประมาณสักสามสิบนาทีนะคะ เราก็ มาใส่น้ำตาลนะคะ แม่เล็กก็จะใส่น้ำตาลที่เป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ ลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความหวานนะคะ อืม ถ้าคนไหนไม่มีก็ใช้น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะอะค่ะ เนาะ ก็ตุ๋นต่อนะคะ ประมาณสัก สี่สิบนาที พอสักสี่สิบนาทีแล้วนะคะ ก็มาเปิดดูนะคะ สี สีก็เข้มขึ้นแล้วนะคะ น่าทานมากเลย แล้วก็หมูก็เริ่มเปื่อยแล้วด้วยค่ะ โอ้โห น่าทานมาก เห็นไหม เพื่อนๆ ให้ดูใกล้ๆ อืม เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะคะ ว่าจะน่าทานแค่ไหนเนาะ ค่ะเพื่อนๆคะ เป็นไงบ้างคะ เสร็จแล้วนะคะ แม่เล็กก็เอาโรยผักชีต้นหอมนะคะ เนี่ยค่ะ อร่อยมากๆเลยสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ แม่เล็กไม่อยากจะเซดเลยว่ามันอร่อยแค่ไหนค่ะ เด็กๆชื่นชอบแน่นอนค่ะ เพื่อนๆค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ แม่เล็กต้องขอลาไปหม่ำก่อนนะคะ แค่นี้มันอร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ